และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ VOLVO ค่ะ และพัชชาอยู่กับคุณภัทรพงษ์อาชปรศิริค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการบริษัท VOLVO Car ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะเรามาที่บูธของ VOLVO แล้วไม่ถามไม่ได้เลยค่ะว่าคอนเซปต์ของปีนี้ของ VOLVO คืออะไรคะ
บูธ VOLVO โอ้จริงๆจริงๆก็ต้องบอกว่าแบรนด์สวีเดนนะฮะแล้วก็เราก็เน้นในเรื่องของเรียบง่ายเป็น
ค่ะ
minimal style Scandinavian design นะครับก็เน้นในเรื่องของความเรียบหรูนะครับ welcome ลูกค้าทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธ VOLVO นะครับสิ่งที่พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาจากแนวความคิดเหล่านี้ก็คือในเรื่องของ sustainability นะครับเราเน้นในเรื่องของวัสดุที่เอามาใช้ในบูธเนี่ยก็จะเป็นวัสดุรีไซเคิล
ค่ะ อา
เกือบจะทั้งหมดนะครับนอกเหนือจากตัววัสดุที่เป็นรีไซเคิลแล้วเนี่ยเราก็เน้นในเรื่องของหลังจากนี้เราก็เอากลับมา
ค่ะ
reuse ได้อีก
อ
นะฮะก็ตอกย้ำในเรื่องของความเป็นรถไฟฟ้าผู้ผลิตรถไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบแล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของ
ื ม ค่ะ
sustainability
อืซึ่งในปีนี้นะคะแน่นอนเลยเปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะหลายรุ่นเลยมีรุ่นอะไรที่อยากจะแนะนำกันบ้างที่แบบเป็นไฮไลต์สำคัญเลยค่ะ
ถ้าไฮไลท์ในงานเลยมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับก็เอาตัว EX90 นะครับกลับมาให้ดูกันอีกรอบหนึ่งแต่รอบนี้เป็นตัว
ค่ะ
6 ที่นั่งนะครับถ้าจำกันได้เราเปิดตัวไปแล้วในรุ่น
อา
7 ที่นั่งนะครับตอนปลายปีซึ่งก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากลูกค้ามากงั้นเพิ่มเติมนะครับเข้ามาใน
ค่ะ
segment ตรงนี้เนี่ยเราก็เอาตัวที่เป็น 6 ที่นั่งเข้ามาเสริมนะครับให้กับลูกค้าเป็นทางเลือกนะครับลูกค้าที่ต้องการ
อื ม ค่ะ
อาจจะเป็นครอบครัวใหญ่ต้องการที่นั่งเยอะๆ7ที่นั่งก็จะตอบโจทย์อันนึงนะครับ6ที่นั่งก็อาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของผู้บริหาร
ค่ะ ค่ะ
ที่อยากจะใช้ ที่นั่งแถว2ให้เกิดประโยชน์ในแง่ของการนั่งสบายมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันก็มี
ค่ะ
ทางที่จะ access เข้าไปในแถว3ได้ง่ายขึ้นก็อาจจะไปเหมาะกับ
อื
กลุ่มครอบครัวเล็กๆอีกแนวหนึ่งได้เหมือนกันก็ตอบโจทย์ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันนอกเหนือจากความสะดวกสบายของตัวรถแล้ว
ม ค่ะ
ตัวความที่เป็น SUV เองเนี่ยสมรรถนะการขับขี่เนี่ยก็
ค่ะ
ยังตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปทั้งในเมืองและก็ออกทางไกล
อาที่สำคัญประหยัดด้วย
นะครับ รถไฟฟ้า 100% งั้นพูดถึงความประหยัดเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าอย่างตัว
อา
EX90 เองเนี่ยก็วิ่งได้ไกลถึง
ค่ะ
600 กิโล WLTP
ค่ะ
นะครับก็ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและก็ต่างจังหวัด
อา
นะครับ
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่เรียกได้ว่าคนเดินมาเนี่ยโอ้โฮเข้ามาดูกันเยอะมากๆแล้วก็น่าสนใจมากๆอยู่ด้านหลังของเราตรงนี้นั่นเองนี
อยู่ด้านหลังของเราเองเพราะว่าเป็น่ดีไซน์ใหม่ล่าสุดเลยของตัว
ค่ะ
XC90 นะครับ The New Volvo XC90 Plug-in Hybrid
ค่ะ
ตัวนี้จะเปิดตัวเป็นครั้งแรกในงานนี้เลยนะครับ สังเกตได้จากรูปลักษณ์นะครับ ตัวดีไซน์เนี่ยใหม่หมด ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าตัวไฟหน้า
นี
เส้นสายรอบคันรวมถึงไฟท้ายซึ่งดีไซน์ใหม่นะครับ
่ ค่ะ
ด้านในเองก็ปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ใหม่เหมือนกันใส่จอกลางตัวใหม่แล้วที่เป็น 11.2 นิ้วใส่
อื ม
Google Built-in เข้าไปข้างในนะก็ตอบโจทย์การใช้งานอำนวยความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับในขณะเดียวกันด้วยความที่เป็นรถ
ค่ะ
Plug-in Hybrid เนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้การใช้งานเนี่ย flexible มากขึ้นสำหรับลูกค้าบางท่านที่อาจจะรถไฟฟ้าอาจจะไม่ตอบโจทย์การใช้งานในแง่ของการเดินทางไกลนะครับกังวลในเรื่องของการชาร์จรถ
อืม ค่ะ ค่ะ
Plug-in Hybrid เองเนี่ยก็จะช่วยให้ เพิ่มความมั่นใจแล้วก็ flexible มากขึ้นเพราะว่าเราก็เติมน้ำมันได้อะไรได้
อา ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นบางคนอาจจะแบบว่าทำงานแล้วแบบบางทีเขาไม่มีเวลาในการที่จะไปชาร์จไฟฟ้า
ใช่ ใช
ก็สามารถสลับเปลี่ยนเป็นน้ำมันได้ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น
่ ใช่ ก็เป็นทั้งสองทางเลือกสำหรับกลุ่มลูกค้าในกลุ่มตรงนี้นะครับก็มีทางเลือกให้ทั้งที่เป็นไฟฟ้า
ค่ะ
100% แล้วก็รถที่เป็น Plug-in Hybrid
แน่นี่เลย2รุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยและนอกจากนี้ก็ยังมีรุ่นอื่นๆอีกด้วยค่ะและที่สำคัญเลยคำถามยอดฮิตเลยที่ทุกคนนะคะมาที่งานและอยากจะถามนั่นก็คือแคมเปญพิเศษในปีนี้ค่ะ
จริงๆแคมเปญพิเศษก็คงมีให้ทุกรุ่นนะครับก็จริงๆก็เรียนเชิญให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยลองเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธแล้วก็พูดคุยกับน้องๆเซลล์ได้ทุกคนเลยพร้อมให้คำแนะนำแต่จริงๆถ้าจะพูดถึงไฮไลท์ไม่กล่าวถึงคงไม่ได้อย่างที่เพิ่งเรียนให้ทราบเราเพิ่งเปิดตัว
ค่ะ
XC90 ตัวใหม่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวปัจจุบันที่ยังขายอยู่เนี่ยก็มอบสิทธิประโยชน์สูงสุดให้กับลูกค้าเลยนะครับ
ค่ะ อา
เข้ามาตอนนี้ในงานหรือจะเยี่ยมชมที่โชว์รูม VOLVO ทุกแห่งได้ทั่วประเทศนะครับรับสิทธิประโยชน์สูงสุดถึง1ล้านบาท
ค่ะ 1,000,000 บาทเลยเหรอคะ
1 ล้านบาทรวมถึงให้ประกันภัยชั้น1 ฟรีนานถึง3ปีนะครับพร้อมกับ
ว้า ว โอ้โฮ
ประกันภัยตัวรถแล้วก็บำรุงรักษานานถึง5ปีพร้อมติดตั้ง wallbox ให้ฟรีด้วยที่บ้านนะครับงั้นก็
ว้าว
คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วในชั่วโมงนี้
ค่ะ มีความแบบแตกต่างกันมากไหมคะระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่
จริงๆต้องบอกอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับตัวดีไซน์เนี่ยมันก็เปลี่ยนเอาจริงก็เปลี่ยนใหม่เกือบหมดเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรูปโฉมภายนอกเส้นสายกระจังด้านหน้าไฟหน้าไฟท้าย
ค่ะ กระจังด้านหน้าไฟ อืม ค่ะ
นะครับรวมถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวกด้านในก็จะเปลี่ยนใหม่
อืม
ก็แต่ก็เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าเพราะถามว่าตัว XC90 โฉมปัจจุบันก็ยัง
ยังสวย
สวยอยู่แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานได้เหมือนกันนะครับสมรรถนะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับก็เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าโปรโมชั่น
ค่ะ นี่แต่ว่า ค่ะ
สูงสุดนะครับในงานช่วงนี้หรือว่าอยากได้โฉมใหม่ก็มาดูตัว XC90 ตัวใหม่ได้
นี่เลยนะคะก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะให้ลูกค้าเลือกให้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ในการขับขี่ในการใช้งานที่สำคัญนะคะแคมเปญเขาดีขนาดนี้ไม่มาที่บูธ
นะครับ
VOLVO ได้ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากเช่นกันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ